สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรชาวลัคนา ราศีมีนทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2564 นะครับซึ่งวันนี้เป็นของคนลัคนาราศีมีนกับหัวข้อที่ว่า อดทนสู้รับมือการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีความปรารถนาดีครับที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอโค้ชโอทีวีนี่แหละครับให้มันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิรันดรเลยนะฮะท่านสามารถสนับสนุนรายการของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ 0393800577 นะครับธนาคารกสิกรไทยบัญชีชื่อนายชยัน วันชัยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไปตลอดกาลเลยนะครับยิ่งท่านกดไลค์มากเท่าไหร่ครับคลิปของโค้ชโอนี้ครับก็ยิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ท่านรักกันชอบกันครับก็กด Subscribe เอาไว้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆของโค้ชโอนะครับยิ่งท่านกดแชร์หาเพื่อนๆนะครับโอ้นี่ถือว่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นกัลยาณมิตรแท้นะครับที่คอยส่งเสริมสนับสนุนโค้ชโอนะครับเพราะว่าเป็นการโปรโมทส่งเสริมให้กับโค้ชโออีกช่องทางหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีมีนครับท่านอยู่ในตรงตำแหน่งลอลิงขาวๆนะครับเห็นไหมครับนั่นแหละท่านอยู่ในจักรราศีที่ 12 ของดวงเมืองดวงโลกนะครับซึ่งมีดาวประจำตัวดาววาสนานะครับคือดาวพฤหัสบดีนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกิดกระบวนการย้ายนะครับเกิดการย้ายกลับมายังตำแหน่งราศีกุมภพวินาศของดวงชะตาต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาตีความหมายของคำว่าภพวินาศกันครับวินาศหมายถึงอะไรหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะครับแปรสภาพจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเปลี่ยนสภาพร่างกายเปลี่ยนสภาพจิตใจเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงสภาพฐานะนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับซึ่งจะเป็นในทางดีหรือทางร้ายนะครับต้องดูปัจจัยอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านก็แตกต่างกันไปแต่ถ้าดูในภาพรวมครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คงหลีกเลี่ยงไปไม่ได้เสียแล้วสำหรับคนลัคนาราศีมีนครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งภพวินาศนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งอับเป็นตำแหน่งเสียของทุกๆดวงชะตานะครับถ้าดาว ใดดาวประจำตัวดาววาสนาเข้าตรงตำแหน่งภพวินาศนี่นะครับจะต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างแน่นอนครับเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับมักจะมีทั้งทางบวกทางร้ายแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งทางร้ายเกิดขึ้นเสียส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกให้คนลัคนาราศีมีนเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าดาวประจำตัวดาววาสนานะครับตกตำแหน่งภพวินาศนะครับแน่นอนครับอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการทำงานนะครับเช่นมีการโยกย้ายจากตำแหน่งงานหนึ่งไปสู่อีกตำแหน่งงานหนึ่งนะครับหรือมีการเปลี่ยนงานจากบริษัทหนึ่งไปสู่อีกบริษัทหนึ่งหรือการเปลี่ยนแปลงอาชีพหนึ่งไปสู่อีกอาชีพหนึ่งนะครับเพราะมันจะเกิดขึ้นในลักษณะดังนี้ดังกล่าวเนี้ยกับคนลัคนาราศีมีนแบบปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันมันนะครับเพราะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในสังสารวัฏของโลกใบนี้เนี่ยนะครับเราห้ามมันไม่ได้แต่เรารับมือกับกระบวนการดังกล่าวนั้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโค้ชโอให้คำแนะนำกับคนลัคนาราศีมีนอย่างหนึ่งกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับจิตใจของคุณห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรเรื่องของความคิดที่ถูกต้องนะครับเรื่องของคุณธรรมเรื่องของจริยธรรม เรื่องที่ถูกต้องตามคลองคลองธรรมครับถ้าคนลัคนาราศีมีนรักษาสิ่งเหล่านี้รักษาศีลรักษาธรรมรักษาความถูกต้องนะครับเชื่อเถอะครับความดีเหล่านี้จะมาตอบสนองคนลัคนาราศีมีนให้คอยประคับประคองค้ำจุนชีวิตของคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคโพยภัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับในอีกความหมายหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีเข้าตรงตำแหน่งภพวินาศนี่นะครับก็เรียกว่ามีดาวผู้หลักผู้ใหญ่มาส่งเสริมอยู่เบื้องหลังครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนนะไม่ว่าคุณจะเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่ครับคุณจะได้รับการส่งเสริมผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเขาเห็นว่าคุณมีศักยภาพเขาเห็นว่าคุณมีความสามารถเขาเห็นว่าคุณนะครับเป็นคนที่น่ารักเขาจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้คุณทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อยทีละนิด ไปเรื่อยๆครับจนคุณผ่านพ้นวิกฤตโพยภัยในช่วง5 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับโค้ชโอไม่ได้พูดให้คนลัคนาราศีมีนรู้สึกเสียใจรู้สึกว่าหดหู่ท้อถอยนะครับแต่บอกให้คุณรู้ว่ามันต้องเกิดแน่ๆพอมันเกิดมาปุ๊บคนใจห่อใจเหี่ยวใจฝ่อนะครับมานั่งตกอกตกใจนะครับไม่ทำอะไรอ้อนวอนเทพเจ้าฟ้าดินอย่างเดียวตายอย่างเขียดเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องจำว่าเราต้องเป็นที่พึ่งของตนเองนะครับและต้องทำตนเองให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นด้วยถ้าเรายังไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้อย่างน้อยๆเป็นที่พึ่งของตนเองให้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเข้าตำแหน่งภพวินาศนี่นะครับจะเกิดกระบวนการผันผวนแปรปรวนในชีวิตของคนอย่างมากมายเสียได้เกินครับจำได้ไหมว่าคราวที่แล้วดาวพฤหัสบดีเดินกลับมาเดินมายังตำแหน่งภพวินาศในช่วงเดือนมีนาคมปี 2564 มาช่วงต้นปีครับเป็นไงครับคนลัคนาราศีมีนเกิดกระบวนการสับสนวุ่นวายเกิดปัญหาเข้ามาประเดประดังในชีวิตครับซึ่งโค้ชโอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในตำแหน่งลัคนาราศีมีนครับเจอมรสุมชีวิตมา1ช็อตครับเพราะนั้นมันคือประสบการณ์คราวนี้ดาวพฤหัสบดีมันเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งมาเข้าตำแหน่งภพวินาศอีกครั้งหนึ่งนะครับและอยู่ตรงตำแหน่งนี้ไปอย่างน้อยๆอีก5 เดือนครับนะนับไปเลย8 พฤศจิกายนนะครับไปจนถึง8 เมษายนเป็นระยะเวลา5 เดือนครับ โค้ชโอมั่นใจว่าคนลัคนาราศีมีนมีประสบการณ์แล้วนะครับ เขามีวัคซีนทางด้านจิตใจเรียบร้อยนะคือจิตใจเข้มแข็งห้าวหาญนะฮะรู้ว่าความทุกข์เป็นยังไงนะฮะอุปสรรคเป็นอย่างไรรู้จักมันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คิดว่า คงจะรับมือกับมันได้ไม่มากก็น้อยครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูในตำแหน่งดาวการเงินของคนลัคนาราศีมีนครับดาวการเงินของคุณคือดาวพระอังคารนะครับปรากฏว่าดาวพระอังคารนี่นะครับปกตินะครับอยู่ในตำแหน่งราศีกันนะฮะในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับปรากฏว่าวันที่ 21 ตุลาคมย้ายครับ ไปอยู่ในตำแหน่งราศีตุลครองตำแหน่งเป็นปะโอ้ <laughs> ประคืออะไรปุปุปะปะไม่ติดไม่ประติดไม่ประต่อนะครับไม่สมบูรณ์นะฮะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจดาวอ่อนกำลังครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินนะครับตกตำแหน่งเป็นประตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมแล้วยาวไปนู่นเลยนะครับถึงวันที่ 4 ธันวาคมเนี่ยถึงจะย้ายเข้าตำแหน่งราศีพิจิกครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับเพราะฉะนั้นสถานะการเงินของคนลัคนาราศีมีนนะฮะตั้งแต่ 21 ตุลาคมไปจนถึง 4 ธันวาคมนะต้องบอกอย่างนี้ต้องรู้จักวางแผนรับมือครับรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะครับไม่ใช่มีอะไรก็ไปใช้เงินใช้ทองสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะครับอันนี้จะทำให้เกิดปัญหาในช่วง 5 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนลัคนาราศีมีนรู้ว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะไปจนถึงต้นเดือนธันวาคมนี่นะครับผมก็แนะนำว่าให้คุณเอาเงินทองใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยให้วางแผนไปเลยถ้ามันจะต้องมีการใช้จ่ายจริงๆเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยนะครับแน่นอนครับเอาไปใช้จ่ายกับใครใช้จ่ายกับครอบครัวกับคนรักกับบุพการีพ่อแม่พี่น้องนะฮะแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนอีกส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ตอนนี้มีภาวะน้ำท่วมใช่ไหมนะฮะช่วยเหลือคนที่ติดโรคโควิดอะไรเงี้ยถือว่าเป็นการต่อดวงต่อชะตาให้กับตนเองแล้วกันนะครับคนลัคนาราศีมีนเพราะคุณแบ่งสรรปันส่วนดังกล่าวเนี่ยให้ลงเนื้อลงตัวให้กับครอบครัวสมาชิกในครอบครัวให้ดีนะครับแบ่งไปสู่เรื่องการทำบุญให้ดีมันจะเป็นพลังหนุนนำให้กับคนลัคนาราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยอ่อนกำลังเป็นอย่างยิ่งต้องบอกอย่างนี้พอดาวการเงินไปตกตำแหน่งราศีตุลของตำแหน่งเป็นประเนี่ยนะครับมันมีดาวมฤตยูเล็งด้วยนะครับในตำแหน่งดาวการเงินของคุณเพราะฉะนั้นอาจจะมีการใช้จ่ายเงินทองมากมายฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นต้องวางแผนนะครับอย่าให้มันเกิดขึ้นไปโดยแบบไม่คาดคิดคุณต้องวางแผนให้มันเป็นแบบที่คุณคิดนะครับนะถ้าคุณคิดยังไงคุณวางแผนยังไงมันมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยมันไปตามยถากรรมปล่อยไปตามดวงชะตาปล่อยไปตามกาลเวลาเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยการเงินคุณจะมีปัญหาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของคนลัคนาราศีมีนนะครับคือดาวพฤหัสบดีนั่นเองครับดาวพฤหัสบดีนะครับตกตำแหน่งภพวินาศผมก็บอกแล้วไงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงสภาพการทำงานเกิดขึ้นนะครับบางคนเนี่ยถึงขั้นตกงานตกการนะต้องบอกงี้นะแต่บางคนเนี่ยมีโอกาสได้งานทำในช่วงเดือนตุลาคมที่โค้ชโอบอกนะก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายวันที่8พฤศจิกายนเนี่ยเพราะนั้นหยิบฉวยโอกาสที่ได้งานทำในช่วงเดือนตุลาคมนี่คว้าหมับเลยนะครับแต่พอเดือนพฤศจิกายนปุ๊บโอ้โหสารพันปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมก็บอกเลยว่าต้องใจแข็งอดทนสู้สู้นะครับรับมือกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้จงดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าดูโหราศาสตร์ประเภทเขาให้ยาหอมอย่างเดียวนะครับโค้ชโอพูดเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์ให้ไปหลายคนบอกโอ้มารับพลังงานบวกดวงมันเป็นอย่างนั้นแต่พอมันดวงมันไม่ดีก็ต้องเตือนกันให้รับมือรับฟังกันแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะหลายครั้งนะฮะรายการของโค้ชโอนี่ออกไปนี่โอ้โหนะฮะมีหลายท่านบอกว่ามารับพลังงานบวกมันบวกอยู่แล้วถ้าคุณจะคิดให้มันบวกมันก็ต้องบวกถูกไหมครับแต่ถ้าคุณคิดในทางแง่ร้ายโอ้โหชีวิตมันก็ยิ่งจะจมลงไปจมลงไป เมื่อคนลัคนาราศีมีนนี่ดวงชะตาตอนนี้นะครับมันอยู่ในภาวะผันผวนมากเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนรับมือและที่สำคัญต้องมีพลังใจที่เข้มแข็งครับอย่าให้ตัวเองเนี่ยจิตใจอ่อนแอห่อเหี่ยวเป็นขาดไม่งั้นคุณจะเจอวิกฤตปัญหาเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวการงานตกตำแหน่งภพวินาศดาวประจำตัวดาวเสาร์ตกตำแหน่งภพวินาศต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้ได้นะครับถ้ามันตกงานตกการมันไม่มีงานทำเอากลับมาตั้งสติใหม่นะฮะจะทำธุรกิจอะไรดีจะค้าขายอะไรดีจะเป็นของกินจะเป็นของใช้นะครับหรือจะเป็นรูปแบบของการให้บริการหรือจะเป็นรูปลักษณะของศิลปะดังกล่าวนะครับผมถือว่าคุณสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งราศีกุมนะฮะเป็นเรือนของดาวพระราหูเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนจะเกิดพละกำลังแบบไหนเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดพลังความคิดแปลกใหม่ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสได้ทำงานแนวเชิงสร้างสรรค์ศิลปะนะฮะจะถือว่าผสมผสานเข้าไปช่วยเหลือคุณให้เกิดธุรกิจการงานในรูปแบบใหม่ๆได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นคำว่าวินาศเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสภาพความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงความ การงานที่เคยทำอยู่ให้เป็นในรูปแบบใหม่ๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณเอาความคิดสร้างสรรค์เอามาบวกเอามาผนวกกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วมันจะเกิดพลังที่มีคุณภาพเกิดขึ้นในต่อจากนี้ไปนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ เราเห็นทิศทางของดวงชะตาการเงินนะครับเห็นหน้าที่การงานแล้วนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างครับคนลัคนาราศีมีนนะครับดาวประจำความรักของคุณคือดาวพระพุธนะครับซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับดาวพระพุธนะครับในช่วงกลางเดือนย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกนะครับภพสุภะของดวงชะตานี่แหละครับคนเรานะครับถึงเวลาดวงชะตามันจะผันผวนมีปัญหาอย่างไรก็แล้วแต่ คุณยังมีคนรักคู่ครองนะฮะที่คอยเป็นกำลังใจเป็นกำลังอกกำลังใจคอยดูแลเอาใจใส่คุณในช่วงเวลาที่คุณคับขันครับผมถือว่าดีมากเลยได้เป็นการพิสูจน์บทพิสูจน์ความรักแท้ต่อกันไปในช่วงห่วงเวลานี้ด้วยนะครับก็ดีนะคนลัคนาราศีมีนครับอย่างน้อยๆคุณยังมีคนรักที่คอยเอาอกเอาใจคุณอย่างแน่นอนนะครับเขาใส่ใจคุณด้วยเขาลงรายละเอียดกับคุณด้วยในช่วงห่วงเวลานี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดนะฮะผมก็บอกเลยว่าความรักในช่วงเวลานี้อาจจะเจอนะครับคนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานี่แหละมาส่งเสริมเรามาช่วยเหลือเรานะครับค่อยๆศึกษากันดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับโน่นดาวพฤหัสบดีเดินไปทับรักในช่วงเดือนเมษายนปี65โน่นค่อยมาพูดถึงวางแผนความรักที่มันเกิดขึ้นในระยะยาวครับเพราะในช่วงปี65คนลัคนาราศีมีนที่เป็นโสดอยู่เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมลั่นระฆังวิวากันไว้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีการช่วยเหลือเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะครับและพอในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วเตรียมมีบุตรได้เลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภวาสนาของคนลัคนาราศีมีนครับดาวเสี่ยงโชคดาวเสี่ยงดวงของคนลัคนาราศีมีนคือดาวพระเสาร์นะครับคราวนี้นะฮะดาวพระเสาร์เนี่ยครับกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเกิดกระบวนการเดินเป็นปกติแล้วไม่วิปริตแล้วไม่เหมือนช่วงเดือนมีนาคมปี64ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบชั่วขณะวุบวับนะครับแต่จะส่งผลดีไปในระยะยาวเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะถ้ามันเดินไปถึงช่วงเดือนเมษายนปี65แล้วเนี่ยชะตาชีวิตของคนลัคนาราศีมีนจะมีแต่เรื่องดีอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่มันอ่อนกำลังอยู่ต้องดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นกำลังของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนิดนึงครับดาวพระเสาร์นะครับเดินเป็นปกติแล้วและเป็นปกติในตำแหน่งภพลาภะและเป็นเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนจะผันผวนกันแล้วแต่คุณยังเป็นคนที่มีโชคลาภที่จะเกิดขึ้นอยู่เนืองๆและเป็นคนที่มีโอกาสจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนะครับโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนนะครับไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ยังเป็นคนที่มีโชคลาภในการเสี่ยงดวงอยู่เสมอนะครับเอานะฮะคนลัคนาราศีมีนเราเห็นทิศทางการเงินทิศทางการงานทิศทางความรักนะฮะทิศทางในโชคลาภสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับดาวสุขภาพของคนลัคนาราศีมีนคือดาวพระอาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาดาวพระอาทิตย์ตกตำแหน่งเป็นนิจนะฮะอยู่ในภพมรณะหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตรงสายตาถูกไหมฮะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นมีผื่นมีเขาเรียกว่ามีผื่นขึ้นบริเวณดวงตาเป็นตาต้อตากุ้งยิงอะไรประมาณนี้นะครับแต่นี่นิดหน่อยเนาะนะครับก็ผ่านไปแล้วพอช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวพระอาทิตย์เดินเข้าตำแหน่งภพสุภะนะฮะก็ถือว่าโล่งอกและสุขภาพเริ่มดีขึ้นครับบางคนก็ได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็มเหลือเตรียม3เข็ม4ต่อไปแล้ว <laughs> ก็ถือว่าสุขภาพก็เริ่มจะแข็งแรงดีขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับคนลัคนาราศีมีนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเอานะน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับต้องขอย้ำกับคนลัคนาราศีมีนอีกครั้งหนึ่งว่าให้อดทนสู้รับมือกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ให้จงได้นะครับให้มันผ่านพ้นไปถึงช่วงเดือนเมษายนปี65ให้ได้แล้วนั้นนะครับจะเป็นช่วงที่คุณกอบโกยเป็นช่วงเวลานาทีทองของคนลัคนาราศีมีนอย่างเต็มที่ครับเอานะครับรับมือตัวเองประคองตัวเองให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ให้ไปให้ได้นะครับเอาละฮะเนื้อหาส่วนถัดไปนะครับโค้ชโอจะอธิบายดวงดาวนำโชคในวันที่1พฤศจิกายนปี 2564 นะครับท่านใดที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับช่วยกันนิดนึงครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวโค้ชโอก็พักทานน้ำแป๊บหนึ่งครับ เอาครับเรามาอธิบายในเรื่องของดวงดาวนำโชคหรือดวงดาวที่มีอิทธิพลในวันที่1พฤศจิกายนปี 2564 นะครับ โค้ชโอก็ใช้วิธีการวิเคราะห์ทางด้านโหราศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์และทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาให้มาผสมลงตัวกันเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่โค้ชโอใช้ในการคำนวณเพื่อหาลัคนานะในการวิเคราะห์ต้องหาลัคนาก่อนนะครับซึ่งเราต้องคำนวณในช่วงเวลา 15:50 น.นะครับไปจนถึงเวลา 16:05 น.นั่นคือช่วงเวลาที่ออกเลขท้าย2ตัวกับรางวัลที่1ครับต้องบอกงี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ปรากฏว่าในวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยนะครับได้ลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีมีนเห็นไหมผมบอกแล้วว่าลัคนาสถิตในเรือนราศีมีนในช่วงวันที่1พฤศจิกายนอย่างไรเสียคนลัคนาราศีมีนคุณมีโชคนะฮะคุณไม่เสียใจหรอกครับที่คุณได้ฟังคลิปนี้เพราะมันจะนำโชคไปสู่คนลัคนาราศีมีนแบบปฏิเสธไม่ได้ต้องบอกงี้นะครับแล้วคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะได้โชคใหญ่มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เสียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งลัคนาสถิตในราศีมีนครับปรากฏว่าในตำแหน่งราศีมีนไม่มีดาวใดหรอกนะครับแต่ในฝั่งตรงข้ามครับมันมีดาวพระจันทร์นะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคโอ้นะครับเพราะฉะนั้นดาวพระจันทร์มีพละกำลังสูงไหมสุดๆไปเลยครับ สุดๆไปเลย แต่ในตำแหน่งนวางจักรมีดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูกุมกันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับและในฝั่งตรงกันข้ามในตำแหน่งนวางจักรมีดาวพฤหัสบดีรองรับอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับอย่าลืมนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวเลข5นี่นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวของคนลัคนาราศีมีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวเลข2ดาวเลข5มีพละกำลังนะเราบอกงี้ก่อนโดยเฉพาะเลข5นี่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะมันกำลังจะย้ายข้ามไปอยู่ในราศีกุมในวันที่8พฤศจิกายนด้วยเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีจะมีพละกำลังสูงเป็นพิเศษนะครับต้องบอกงี้แต่ดาว2นะฮะที่ถูกลัคนาเล็งไปนี่นะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนี่ก็ยังมีพละกำลังโอ้โหเหลือหลายครับเพราะฉะนั้นเลข2นี่นะครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับพอเราไปดูในตำแหน่งนวางจักรครับปรากฏว่าลัคนาสถิตอยู่ในตำแหน่งราศีตุลนะครับซึ่งในตำแหน่งราศีตุลนั่นนะครับมันมีดาวพระพุธกุมอยู่นะฮะดาวพระพุธคือเลข4นะครับมีพละกำลังสูงด้วยนะมีพละกำลังสูงด้วยแต่ได้ตำแหน่งเป็นดาวดับครับแต่ดาวดับไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะว่ามีดาวมี ลัคนาสถิตอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นดาวพุธเลยมีพละกำลังเพิ่มสูงขึ้นครับอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่ส่งผลให้เกิดดาวดวงดาวนำโชคคือตำแหน่งดาวเพ็ญครับปรากฏว่าตำแหน่งดาวเพ็ญอยู่ตรงไหนอยู่ตำแหน่งราศีพฤษภครับซึ่งมีดาวพระราหูสถิตอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นจึงทำให้ดาวพระราหูมีพละกำลังสูงเช่นเดียวกันนะฮะเลยหยิบดาวที่มีพละกำลังสูงเอามาใส่กรอบขวามือให้เห็นนะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นแนวนอนเป็น478ถ้าเป็นแนวตั้งเป็น275นะครับที่โค้ชโอวงเอาไว้เลข4เลข2เลข8นะครับคือดาวที่มีพละกำลังสูงต้องบอกอย่างนี้เลยส่วนไอ้ที่ไม่ได้วงไว้ก็สูงมากครับแต่ว่าถ้าวงไว้ทุกตัวมันก็กระไรอยู่ เอาเป็นว่าไอ้ตัวที่โค้ชโอวงเอาไว้เนี่ยนะครับโค้ชโอมั่นใจเหลือเกินว่ามีพละกำลังเหลือหลายครับแต่ที่ไม่ได้วงก็อย่ามองข้ามเป็นอันขาดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะท่านนะฮะที่ช่วยกันกดไลค์ให้กับโค้ชโอกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับโค้ชโอด้วยขอให้ท่านเฮงๆรวยๆถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกผู้ทุกคนเลยนะครับเอาอย่างน้อยๆ2คู่12ล้านไปเลย <laughs> นะครับใครมีตังค์มากหน่อยซื้อ5คู่5ใบเอาเลย30ล้านไปแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะนั้นท่านใดถ้ารวยแล้วเฮงแล้วนะครับมาซื้อบ้านให้กับโค้ชโอด้วยนะครับเป็นบ้านสวยวิวสวนอากาศดีครับอยู่หมู่บ้านสัมมกรชัยพฤกษ์วงแหวนตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเราเรียกว่าย่านแถวนี้ว่าย่านราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน 101.6 ตารางวาเป็นแบบ3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องลำรองจอดรถได้2คันนะครับในบ้านหลังนี้นะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้องนะฮะห้องนอนนี่มีโต๊ะตู้เตียงฟูกนะฮะครบถ้วนองค์แอร์ติดให้เรียบร้อยผ้าม่านนะครับเครื่องในห้องน้ำ3ห้องน้ำเนี่ยครับติดเครื่องทำน้ำอุ่นครบทุกห้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับในห้องรับแขกก็มีทีวีแบบสมาร์ททีวี55 นิ้วให้ชั้นวางทีวีต่างๆสวยสดงดงามนะฮะมีตู้เย็นให้อีก2เครื่องนะครับเป็นเครื่องขนาด25 คิวแบบ4ประตูนะฮะ15 คิวแบบ4ประตูอีก1เครื่องนะครับมอบให้กับท่านมีเครื่องซักผ้าขนาด15กิโลกรัมแบบระบบน้ำอุ่นให้อีกด้วยนะครับในห้องครัวก็มีเตากงเตาแก๊สนะฮะเครื่องดูดควันนะฮะมีเคาน์เตอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยและที่สำคัญนะมันมีที่ดินเหลือๆเห็นไหมครับ 101.6 ตารางวาเนี่ยนะครับมีที่เหลือๆอีกประมาณ50กว่าตารางวามันอยู่ไม่พอใจไม่สะใจสามารถปลูกบ้านเพิ่มได้อีกหนึ่งหลังแน่นอน <laughs> นะครับตามภาพนั้นเลยและที่สำคัญนะครับโค้ชโอมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้นะครับท่านใดนะครับซื้อบ้านนะครับให้กับโค้ชโอในช่วงนี้ครับตุลาจนถึงพฤศจิกายนนี้นะครับรับโปรโมชั่นพิเศษลดทันที1ล้านบาทเลยนะครับพร้อมกับนะฮะ ฟรีโอนนะครับฟรีโอนเลยส่วนท่านใดนะครับที่ดูแล้วอยากแนะนำเพื่อนให้มาซื้อครับรับไปเลยครับค่าแนะนำเพื่อน 3% ครับนะฮะเอาราคาที่ขายนี่แหละคูณ 3% ไปเลยนะครับพร้อมกับสวัสดิการที่เขาจะมอบให้อีกคือบริการดูดวงให้ฟรีนะครับมีการดูฮวงจุ้ยวางฤกษ์วางยามนะครับวิเคราะห์ลายทรงลายเซ็นนะฮะ เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับท่านฟรีไปตลอดทั้งชีวิตเลยเอาเป็นว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดทั้งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ครับอยู่ตำแหน่ง location ดีมากนะครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง6กิโลนะครับห่างจากโรงเรียนนานาชาติเดนล่าเพียง 3-4 กิโลเท่านั้นเองนะครับมีห้างอะไรนะห้างอินเด็กนะครับมีห้างเพียวเพสนะครับบิ๊กซีโลตัสแมคโครโอ้ยสมบูรณ์ครับถือว่าแหล่งชุมชนแห่งนี้กำลังเจริญเติบโตไปอย่างยิ่งครับโรงเรียนนานาชาติโรงพยาบาลครบถ้วนสมบูรณ์ครับที่จะรองรับกับความ กับไลฟ์สไตล์ของคุณด้วย ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโค้ชโอเข้ามาเลยครับ ที่หมายเลข 0952164888 นะครับ เร็วๆหน่อยนะครับ รับโปรโมชั่นพิเศษลดทันที 1 ล้านบาทนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์กับทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเหรียญแห่งความเป็นมงคลนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับเพราะในหนึ่งเหรียญมีทั้งหลวงพ่อโสธรด้วย มีทั้งหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยในเหรียญเดียวกันนะครับในราคาเหรียญละ 599 บาทเท่านั้นนะครับยิ่งถ้าท่านสั่งพร้อมกัน 2 เหรียญนะครับท่านรับไปเลยในราคาพิเศษเพียง 999 บาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาได้เลยนะครับที่หมายเลข 0952164888 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ